สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะ เข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ วิชานาฏศิลป์กับจิเลพรธรรมิชัยหรือคุณครูเมย์นะคะสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะคุณครูเมย์ก็จะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะดนตรีพื้นเมืองนะคะ ว่ามีจังหวะอะไรบ้างนะคะ สนุกสนานแค่ไหนนะคะ นักเรียนพร้อมกันแล้วหรือยังเอ่ย ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลย
1. ความหมายของการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะ การเคลื่อนไหวประกอบจังหวะหมายถึง การแสดงออกด้วยการเคลื่อนไหว กิริยาท่าทางต่างๆ ตามจังหวะเพลง เพื่อให้การแสดงมีความพร้อมเพรียงกัน 2. จังหวะพื้นเมือง มีสองประเภทได้แก่ จังหวะฟ้อนเงี้ยว จังหวะเซิ้ง ฟ้อนเงี้ยว เป็นการฟ้อนที่มีจังหวะสนุกสนานของชาวไทยภูเขา เรียกว่า ไทยใหญ่ หรือเรียกว่าเงี้ยว เป็นจังหวะพื้นฐานทางนาฏศิลป์ใช้ฝึกการเคลื่อนไหวร่างกาย เครื่องดนตรีประกอบจังหวะฟ้อนเงี้ยว ประกอบด้วย โมง ฉาบ กลอง นักเรียนทุกคนลองมาฝึกจังหวะฟ้อนเงี้ยวไปพร้อมๆกันเลยนะคะ มงแซะ มงแซะ แซะมงตะลุมตุ้มมง มงแซะ มงแซะ แซะมงตะลุมตุ้มมง เยี่ยมมากเลยค่ะ เด็กๆทุกคน จังหวะเซิ้งกระติบข้าว มีที่มาจากการที่ชาวบ้านอีสานนิยมนำกระติบข้าว ซึ่งเป็นเครื่องจักสานที่มีรูปทรงกลม มีสายสะพาย เพื่อนำติดตัวไปด้วย โดยนิยมใช้ใส่ข้าวเหนียว การเซิ้งกระติบข้าวจึงมีท่ารำประกอบจังหวะที่แสดงถึงความเป็นอยู่ของคนภาคอีสาน เช่น ท่าเดินสะพายกระติบข้าว ท่าหยิบข้าวเหนียว ท่าปั้นข้าวเหนียว ท่าเช็ดมือ นำมาทำเป็นท่ารำประกอบจังหวะให้ดูสวยงาม จังหวะเซิ้งกระติบข้าว นักเรียนลองมาฝึกพร้อมๆกันกับคุณครูเลยนะคะ ปะเทงปะเทงปะเทงปะ ปะเทงปะเทงปะเทงปะ โห เยี่ยมยอดมากเลย นักเรียนลองฝึกท่ารำไปพร้อมกันกับคุณครู ซึ่งมีอยู่ 3 ท่า เริ่มกันเลย ท่าที่ 1 ท่าที่ 2 ท่าที่ 3
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ การเคลื่อนไหวประกอบจังหวะพื้นเมืองไม่ยากเลยใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูอยากให้เด็กฝึกลองทำตามดูนะคะที่บ้านและอัดคลิปวิดีโอนะคะส่งมาที่คุณครู คุณครูเชื่อว่านักเรียนทำได้ดีเลยทีเดียวนะคะ การเซิ้งกระติบมีอยู่ 3 ท่านั่นเองนะคะ ไม่ยากเลยนะคะค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงไปแล้วนะคะ พบกันใหม่กับห้องเรียนออนไลน์วิชานาฏศิลป์นะคะ คุณครูซิเลมออนหรือคุณครูเมย์พบกันใหม่อีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย